ดีเอสไอส่งฟ้องใบเตยดีเจแมนคดีร่วมฉ้อโกง Forex-3D ตามที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 4 มีหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีแก่บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน Forex-3D เพิ่มเติมอีกจำนวน 16 รายและกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อนุมัติให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนกรณีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษที่ 273/2565 นั้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีความเห็นในสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษที่ 273/2565 เห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวจำนวน 8 รายในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช 2527 มาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 12 และมาตรา 15 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 343 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 และเห็นควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีเดียวกันจำนวน 8 รายโดยมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนำสำนวนคดีพิเศษที่ 273/2565 จำนวน 42 แฟ้ม 18,450 แผ่นพร้อมด้วยผู้ต้องหาไปส่งมอบแก่พนักงานอัยการพิเศษเพื่อพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่สำหรับฐานความผิดฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2547 และกรณีที่มีบุคคลกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษให้ดำเนินคดีกับดารานักแสดงชื่อดังตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะได้ดำเนินการสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป รายงานข่าวแจ้งว่าสำนวนคดีที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษยื่นส่งอัยการพิเศษมีรายชื่อบุคคลอย่างเช่นใบเตยสุธีวรรณกุลชรดีเจแมนพัฒนพลมินทขินและชาวสิงคโปร์รวมอยู่ด้วยโดยพนักงานอัยการคดีพิเศษนัดฟังคำสั่งครั้งแรกในวันที่ 16 มีนาคม 2566